คนเกิดวันจันทร์เนี่ยเด่นในเรื่องของความรักนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีคู่มีแฟนกันอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีการพูดคุยกันในเรื่องของการขยับขยายที่อยู่อาศัย หรืออาจจะมีเรื่องของการวางแผนที่จะมีทายาทตัวน้อยๆนะคะ หรือใครจะทำกิฟต์ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเลยทีเดียวสำหรับคนที่คบหากันอยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีการพูดคุยกันในเรื่องของการสร้างฐานะให้มันมีความมั่นคง มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันได้ อาจจะมีเรื่องของการแต่งงานกัน ส่วนความรักของคนโสดตรงนี้ถือว่าแจ๋วมากๆเลย เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่ทีเดียวล่ะ มาดูเรื่องของการงานกันค่ะ การงานช่วงนี้นะ ต้องระมัดระวังนะ จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็หากคุณมีงานเก่าที่ค้างค้างที่ยังทำไม่เสร็จตรงนี้ต้องรีบทำโดยด่วนเลย มิฉะนั้นนะคะ อาจจะทำให้คุณผิดใจกับผู้ใหญ่ได้ การเงินค่ะ การเงินในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่ามีเข้ามาอยู่พอสมควรเหมือนกัน แต่คุณก็สามารถที่จะเก็บออมได้หากคุณรู้จักการที่จะประหยัดสักนิดหนึ่งนะ ก็จะได้เก็บเงินเป็นเงินออมก้อนใหญ่พอสมควร ส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะนะคะ ถึงจะมีเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็เป็นแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้น เอ่อ มันไม่ได้เป็นเรื่องของโชคลาภใหญ่ แต่ว่ามันมีเกณฑ์ของการได้รับของขวัญของฝากนะ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเสริมดวงในช่วงนี้นะคะ ให้คุณเนี่ยใส่บาตรแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร อันนี้ก็จะทำให้เรื่องของโชคลาภมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน ส่วนคนที่เกิดวันนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความประมาทความซุ่มซ่ามของคุณนี่แหละ ที่จะทำให้คุณเนี่ยเกิดการเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลื่นหกล้มหรือการเดินชนนู่นชนนี่ อันนี้ต้องระมัดระวังให้มาก สำหรับเลขมงคลค่ะ จะเป็นเลขสาม เลขหก แล้วก็เลขเจ็ด